สวัสดีอาวุโสทุกๆท่าน วันนี้ผู้น้อยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคุกสวรรค์นะคะ คุกสวรรค์ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในหนังสือนะคะ พระโอวาท ที่มีชื่อเรื่องว่าการบำเพ็ญและข้อเตือนใจในธรรมกาลยุคขาวปลายกัป นะคะท่านผู้เฒ่าคุณฟ้านะคะ ท่านก็ได้ พูดเกี่ยวกับเรื่องคุกสวรรค์นะคะ ซึ่งเป็นเล่มหนามากนะคะ วันนี้ผู้น้อยก็ เรียกว่าเอามาสรุปให้ฟังนะคะ มาสรุปให้ฟัง คุกสวรรค์นะคะ เมื่อเราได้ยินชื่อเนี้ยนะคะ เรา ก็ได้ยินมาเหมือนกันใช่ไหมคะ หลายๆท่านได้ยินมา แต่ว่า ยังไม่รู้รายละเอียดนะคะ ผู้น้อยก็จะเล่าให้ฟังว่าคุกสวรรค์เนี่ยเราจะมีความแตกต่างจากนรกนะคะ เพราะว่าคุกสวรรค์เนี่ยจะเป็น สำหรับ สถานที่ที่กักขังศาสนิกชนในศาสนาทั้ง5เลยค่ะนะไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาไหนนะคะ ถ้าคุณบำเพ็ญได้ ยังไม่ดีพอนะคะ ก็คือไม่ต้องถูกลงทัณฑ์ในนรกภูมินะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ดีบริสุทธิ์เนาะหมดจดผุดผ่องนะคะ ยังมีอะไรที่ต้องขัดเกลาอยู่ในเรื่องของอุปนิสัยเอ่ยจิตใจที่ฟุ้งซ่านอะไรเอ่ยก็จะมา อยู่ที่คุกสวรรค์นี้นะคะ แม้แต่ท่านเฉียนเหยินเตียนชวนซื่อเจียงซือ แล้วก็ญาติธรรมนะคะ ทุกคนนะไม่ละไม่เว้นเลยนะคะ ที่ยังบำเพ็ญได้ไม่ดีนะเช่นผิดพลาดเรื่องการเงินก็ต้องถูกจับมาพบกับท่านผู้เฒ่าคุณฟ้า ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลคุกสวรรค์นี้นะคะ โดยพระแม่องค์ธรรมท่านก็ได้มีพระบัญชา ให้ท่านผู้เฒ่าคุณฟ้านะได้ดูแลคุกสวรรค์ตั้งแต่ธรรมการยุคเขียวมาแล้วล่ะนะคะจนถึงธรรมการยุคแดง แล้วก็ตอนนี้ก็ธรรมการยุคขาวนะคะ ท่านผู้เฒ่าคุณฟ้าก็ยังอยู่ที่นั่นนะ มีใครอยากจะไปพบท่านบ้างคะ <laughs> นะคะ ก็อยากพบแต่ก็ไม่อยากโดนลงโทษใช่ไหมคะ ก็คิดว่า ทุกคนนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ศาสนาไหนเนาะถ้าเรายังไม่กลมใส บริสุทธิ์แล้วก็ต้องได้ไปพบท่านนั่นแหละนะคะ ทีนี้ก่อนจะไปพบเรามาศึกษากันก่อนไหมว่าที่คุกสวรรค์น่ะมันเป็นยังไงดีไหมคะ คุกสวรรค์นี้นะคะ ก็เกิดจากลูกประคำของท่านผู้เฒ่าคุณฟ้านั่นเองนะคะ ลูกประคำเม็ดหนึ่งจะก็คือถ้ำหนึ่งนะคะ โดยในธรรมการยุคเขียวเนี่ยจะมีคุกสวรรค์อยู่9ถ้ำค่ะ แล้วก็ธรรมการยุคแดงมีคุกสวรรค์อยู่18ถ้ำ นะแล้วก็ตอนนี้ธรรมการยุคขาวก็มีคุกสวรรค์อยู่81ถ้ำค่ะ โดยที่ถ้ำเนี้ยก็จะแตกต่างจากนรกนะคะ จะไม่มีมีดแหลมๆมีนายนิรยาบาลมาชำแหละเนื้อเราให้เลือดไหล ไม่มีนายนิรยาบาลมาควักไส้ผ่าท้องอะไรให้เห็นนะคะ ไม่มีการเอารถมาทับเอาเครื่องมาบดแบบโอ้โห สยดสยองเหมือนนรกนะจะไม่มีแต่นะเป็นทัณฑสถานที่บำเพ็ญจิตบ่มเพาะธรรมยานค่ะ สำหรับผู้บำเพ็ญที่ยังมีกิเลสความคิดยังมีความฟุ้งซ่านสะสมในใจ แล้วก็ยังเป็นผู้บำเพ็ญที่ไม่สมบูรณ์ไม่สามารถผ่าน3ด่าน9ทวารได้นะคะผู้บำเพ็ญที่ เสียชีวิตนะคะก็ไม่ต้องลงนรกนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำชั่ว สุดขีดถึงขนาดนั้นนะแต่ก็ ต้องมาผ่านนะคะที่ด่าน3ด่าน9ทวาร ถ้าใครที่จิตใจไม่สงบนะก็คือจะไม่ผ่านนะก็ต้องมาขัดเกลาบำเพ็ญต่อที่นี่แหละ แล้วคุกสวรรค์มีอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็ ช่วงนี้นะคลิปนี้จะพาไปศึกษาที่คุกสวรรค์ชั้นที่1ก่อน คุกสวรรค์ชั้นที่1เรียกว่ายอดเมฆาพายุค่ะจะมีถ้ำต่างๆอยู่10ถ้ำ นะคะถ้ำที่1เรียกว่าถ้ำเมฆาวายุนะคะโดยจะกักขังคนที่ชอบนินทาให้ร้ายผู้อื่น เมื่อได้เห็นนักธรรมอาวุโสอาจารย์แนะนำอาจารย์รับรองเตียนฉุนซือหรือว่าเจียงซือทำไม่ดีอ่ะ เขาก็เอาไปนินทาลับหลังอะค่ะคอยวิจารณ์ใส่ร้าย ตีไข่ตอกไข่ใส่ขยายความจนเกินจริง นะคะแล้วก็ยังชอบหลอกลวงผู้อื่น ก็คือไม่รักษาคุณธรรมปากให้ดีนะปากเป็นพิษเป็นภัย นะลักษณะของถ้ำเนี้ยก็จะแบ่งเป็น1คนต่อ1ถ้ำนั่งอยู่ข้างใน นะใน1ถ้ำมี1คนเลย ก็ต้องนั่งบำเพ็ญอยู่ในนั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่มีความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้นนะ ลมที่อยู่ในถ้ำเนี่ยมันจะเหมือนกับ มีคนมาตบหน้าเราอย่างรวดเร็วเลยนะคะตบฟาดตบบนแก้มทั้งสองข้างเลยตบตบตบจนหน้าบวมช้ำแก้มบวมแดงฟันหลุดมีเลือดออก แล้วก็มีอาการวิงเวียนคิดดูจะตบหนักขนาดไหน นะโอ้โห น่ากลัวไหมคะ ลมในถ้ำนะเป็นลมที่ไม่แน่นอนทุกครั้งที่ตีลงมาบนร่างยานจะเหมือนกับโดนมีดแหลมคมมาเชือดเฉือนร่างกายเลย นะแต่หากมีใจสำนึกขอขมาลมก็จะพัดเบาลงความเร็วก็จะช้าลง นะแล้วเมื่อใดที่ใจไม่สงบ ลมก็จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นะถ้าเราอยากรอดจากถ้ำนี้ก็ต้อง สำนึกนะคะมีจิตใจที่สงบไม่ฟุ้งซ่านนั่นเองนะคะก็คือเป็นการขัดเกลาจิตใจที่ฟุ้งซ่านที่ไม่ดีของเรา นะที่เคยคิดไม่ดีว่าไม่ดีมันก็จะโดนตบแบบนี้ ถ้ำที่สองเรียกว่าถ้ำเมคาอัคคีค่ะ หากเป็นคนที่มีอุปนิสัยอารมณ์ที่ไม่ดีทำงานใจร้อนจิตใจไม่สงบเป็นนักธรรมอาวุโสเตียนชวนซือทันจูแต่ว่าทดสอบให้คนอื่นต้องตกหล่นไปตำหนิด่าว่าคนอื่นอย่างไม่มีต้นสายปลายเหตุมีอารมณ์ฉุนเฉียวก็ต้องถูกกักขังที่ถ้ำเมคาแห่งนี้ค่ะ ดูจากภายนอกก็จะเห็นทุกคนนั่งอย่างเรียบร้อยแต่ว่าภายในเนี่ยอุณหภูมิจะสูงหรือว่าต่ำก็อยู่ที่อารมณ์ของแต่ละคนเลย เมื่ออวิชชาผุดขึ้นมานะมันก็จะเหมือนกับโดนไฟแผดเผาอยู่เหมือนอยู่ในเตาหลอมเลยนะคะ ต่อไป ถ้ำที่สามค่ะเรียกว่าถ้ำเมคาสีม่วง ถ้ำนี้สำหรับร่างญาณของพระพุทธพระอรหันต์ที่เคยตั้งมหาปณิธานลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ค่ะแต่ว่าเกิดลุ่มหลงมีบุญกุศลอยู่น้อยนิด เมื่อกลับคืนจึงยากที่จะคืนสู่ตำแหน่งสถานะเดิมได้ ก็เลยต้องถูกกักขังถูกเคี่ยวกรำต้องสำนึกขอขมาอยู่ที่ถ้ำนี้ การลงทัณฑ์จะเบากว่าถ้ำทั่วๆไปค่ะเพียงแค่จะรู้สึกอึดอัดใจ นั่งอยู่ในถ้ำละอายใจต่อพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบน คิดอยากจะร่ำไห้มีความหวั่นไหวประณามตัวเองให้สำนึกเสียใจที่ไม่สามารถเจริญปณิธานได้ดังที่ตั้งใจไว้ ถ้ำที่สี่ค่ะเรียกว่าถ้ำเมคาโบยบิน ถ้ำนี้จะร้ายกาจกว่าทั่วไปตรงที่มีมีดบินตรงมาทิ่มแทงที่กลางทรวงอกค่ะสร้างความเจ็บปวดอย่างยิ่งเลยเพราะว่าคนประเภทนี้อาศัยกลอุบายให้ร้ายคนอื่น ต่อให้ไม่ถึงกับเข่นฆ่าแต่ก็ทำลายชื่อเสียงเกียรติศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของคนอื่น ร่างญาณเขาจะนั่งอยู่ข้างในถ้ำเพื่อย้อนมองส่งตนฝึกฝนเคี่ยวกรำหากในใจยังมีความโลภความโกรธความหลงผุดขึ้นมามีดมันก็จะโบยบินพุ่งเข้ามาปักกลางทรวงอกเจ็บปวดอย่างยิ่ง รอจนจิตสงบอารมณ์เยือกเย็นกิเลสความคิดฟุ้งซ่านหายไปเมื่อไหร่ มีดนั้นก็จะหายไปด้วย ความคิดยิ่งฟุ้งซ่านจำนวนมีดที่โบยบินก็จะยิ่งมากกว่าเดิมค่ะ ต่อไปถ้ำที่ 5 คุกตะกร้าไม้ไผ่ค่ะ ผู้บำเพ็ญที่บำเพ็ญปฏิบัติธรรมมาตลอดชีวิต แต่เป็นการบำเพ็ญปฏิบัติอย่างลับหูลับตาเลอะเลอะเลือนเลือนทำไปรั่วไหลไป ยกตัวอย่างเช่น ด้านหนึ่งกินเจแล้ว แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ฆ่าสัตว์ด้วย ด้านหนึ่งฉุดช่วยคน แต่อีกด้านหนึ่งก็ขายเนื้อหมู หรือว่าคนที่บำเพ็ญธรรม แต่ว่าอารมณ์อุปนิสัยไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไข ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น ถึงจะไม่มีความผิดบาปร้ายแรง แต่ก็ได้สะสมความผิดบาปเล็กๆน้อยๆ คนประเภทที่ว่านี้ก็ต้องมาฝึกฝนเคี่ยวกรำที่นี่ค่ะ โทษทัณฑ์ก็คือมีสระน้ำอยู่หนึ่งสระค่ะ แล้วก็ทุกคนจะได้รับตะกร้าที่ทำจากไม้ไผ่กันคนละหนึ่งใบ ให้ไปตักน้ำในสระเพื่อถ่ายไปยังอีกสระหนึ่งที่ว่างเปล่าค่ะ ตักตักตักอยู่นั่นแหละ ตักจนบาปหนี้เวรกรรมทั้งหมดจะถูกลบล้างไป เมื่อบาปหนี้เวรกรรมลบล้างจนสิ้น ตะกร้าก็จะตักน้ำได้เองโดยปริยาย ต่อไปถ้ำที่ 6 นะคะ เรียกว่าคุกแบกทรายค่ะ การไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ รับปากทำหน้าที่แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทำตามที่ได้รับปากไว้ เสียสัตย์ผิดคำพูด เบื้องบนเขาก็จะคอยจดบันทึกไว้ค่ะ เมื่อสิ้นชีวิตต้องมาแบกรับแบกจนเม็ดทรายความผิดบาปเนี่ย บนภูเขาจะหมดไปถึงจะจบสิ้นนะคะ นี่ก็เป็นโทษทัณฑ์ที่เหนื่อยและหนักมากๆนะคะ อย่าได้เห็นว่าเว้ยทรายมันเป็นของเล็กๆ แต่ว่าที่จริงแล้วมันหนักมากนะคะ แต่ว่าจะหนักมากหนักน้อยเท่าไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับใจของผู้บำเพ็ญอีกทีนะคะ ว่ามีจิตสำนึกขอขมานะคะ มีจิตสงบมากแค่ไหน ถ้ำที่ 7 เรียกว่าคุกอบฟืนค่ะ คุกนี้จะมีอุณหภูมิภายในต่ำสุดๆเลย แล้วก็หนาวเหน็บมากๆ ร่างยานจะต้องเผาฟืนค่ะ เพื่อให้ความอบอุ่น แต่ว่าฟืนเนี่ยจะทั้งเปียกแล้วก็แฉะเลย ทำให้ไฟมันไม่สามารถที่จะจุดติดได้ค่ะ การลงโทษในคุกนี้จะเป็นเพียงการหนาวเหน็บเท่านั้นค่ะ จะเบากว่าลงโทษอื่นๆนะคะ เป็นการลงโทษจากความหนาว ส่วนรายละเอียดไม่ได้แจ้งไว้นะคะ ในหนังสือว่าทำผิดบาปอะไร ต่อไปถ้ำที่ 8 ค่ะ คุกกบร้อง ผู้บำเพ็ญที่ชอบนินทากล่าวหาสายธรรมอื่น ชอบตำหนิติเตียนคนอื่น ศาสนิกชนในศาสนาทั้ง 5 ที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น หรือว่าศาสนาอื่นๆนะคะ ก็จะถูกนำมารวมกันในสระน้ำขนาดใหญ่นะแต่จะรู้สึกว่าตัวเองอยู่เพียงลำพัง แล้วก็ ร่างนั้นก็จะได้ก็กลายเป็นกบนะคะ ก็ได้แต่ร้องค่ะ ร้องร้องร้องไม่หยุดเลยนะคะ ร้องเหมือนกบอะค่ะ ร้องจนเจ็บไปทั้งปาก ร้องจนลำคอแสบไปหมดเลย แต่ว่าไม่สามารถ ที่จะควบคุมตัวเองได้นะจะต้องร้องไปเรื่อยๆเลย ร้องจนปากฉีกลำคอก็เลือดไหลนะคะ ถึงกระนั้นก็ยังต้องทนความเจ็บปวดนะร้องต่อไปนะคะจนบาปเวรกรรมตรงนี้จะหมดไป คุกที่ 9 นะคะ เรียกว่าอุโมงค์จองจำเทพเซียนค่ะ เป็นสถานที่กักขังสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางองค์ที่ทำความผิดด้วยความไม่ระมัดระวังค่ะ พุทธะบางองค์ท่านก็รับประกันแทนคนบนโลกค่ะนะแต่ว่า รับประกันอย่างไรนะรับประกันอย่างไรก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะวอนขอให้พระแม่องค์ธรรมประทานโอกาสอีกครั้งให้กับคนคนนั้นค่ะ แม้ว่าเขาจะทำผิดมา3 ครั้งแล้วก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ขอรับประกันแทนแล้วคนนั้นยังทำผิด อีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์นั้นแหละค่ะก็จะต้องรับผิดแทนคนคนนั้นค่ะที่ อุโมงค์จองจำเทพเซียนแห่งนี้ ต่อไปถ้ำที่ 10 นะคะ เรียกว่าอุโมงค์ก้อนหินค่ะ สำหรับผู้ที่นิสัยอารมณ์ไม่ผ่องแผ้ว ยังมีอารมณ์7ตัณหา6ไม่ดีอยู่มากมาย นะซึ่งอารมณ์ทั้ง7เนี่ยก็ประกอบไปด้วย ยินดีเดือดดาลโศกเศร้า สุขสันต์ความรัก ความชัง ความปรารถนา ส่วนตัณหาทั้ง6ก็คือการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก่อเกิดเป็นความต้องการต่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและก็ทางใจขึ้น เช่นความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงยังละวางไม่ได้ เยื่อใยระหว่างสามีภรรยายังหลีกหนีกันไม่ได้ เมื่อกลับคืนไป ก็ต้องถูกอบให้ไปนั่งอยู่ที่อุโมงค์ก้อนหินนะคะ หากจิตใจไม่สงบก้อนหินเนี่ยมันก็จะร้อนขึ้น จนลวกจนพองอ่ะร้อนมาก แต่ว่าถ้าความคิดสงบลงแล้วนะไม่ได้คิดถึงใครไม่ได้ยินดีปรีดากับอารมณ์ ทั้ง7ตัณหาตัณหา6เหล่านี้นะ มันสงบละนะก้อนหินนั้นก็จะเย็นขึ้นมาได้เองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นคุกสวรรค์ชั้นที่1นะคะ ก็มี10คุกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะก็จะเป็นคุกสวรรค์ชั้นที่2ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ